สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมและก็น้องนะครับ วันนี้เรามีหมึกกระดองนะครับคุณผู้ชมย่างนะครับ
ตัวเบิ่ม
วันนี้ตัวใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมนี่ตอนนี้น่าจะสุกแล้วนะครับ ผมไม่ได้หมักอะไรเลยนะครับ ผมได้มาแบบไหนกินแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็หัวหายไปแล้วนนกินหัวไปแล้วคุณผู้ชม สดๆ
ล่ำไอ้ หมึกเนี่ยไม่ใช่อันนี้ขาวมันขาว
นั่นแหละของชอบไม่ใช่ของคาวอ่ะ มา จัดร้อนๆเลยคุณผู้ชม มา นี่แหละร้อนๆนี้นะครับผมกินอร่อยคาเตา นี่น้ำจิ้ม
อ๋อ ปีก เฮ้ย กินอร่อยกว่าตอนเล็กอีกอะ
หมึกวันนี้ไม่เหม็นเน่า
ใช่
หมึกสด
ไม่กินเลยพี่เกมไม่ได้หมักอะไรนะ ปกติต้องใส่ตะไคร้ใส่นี่ อันนี้ไม่มีกลิ่นเลย โอ้น้ำจิ้มแซ่บพี่เกม มันออกหวานๆนะ
น้ำจิ้มอันนี้เมื่อวาน อะไรนะ น้ำจิ้มเมื่อวานอะไรนะ
น้ำจิ้มปลาเผา
คุณผู้ชม
เข้ากันมากอ่ะ
น้ำจิ้มปลาเผากับน้ำจิ้มไก่อ่ะคุณผู้ชมผสมลงกันนะ
มันหวานแล้วออกเปรี้ยวๆอ่ะ
ใช่มันเข้มข้นมากดูดิ
ลงตัวเลย
ถึงของเมื่อวานแต่ก็อร่อยในวันนี้
แซ่บแบบนั้น
หมึกกระแซ่บ น้ำจิ้มมาเด็ด
ให้ต้องหมักก็อร่อย น้ำจิ้มถั่ว นี่
จัดร้อนๆนะคุณผู้ชมครับผม กินได้ไหมอ่ะ กินไม่ได้ไปวิ่งเอากรรไกรมาตัดไป มีหลังบ้านกรรไกรอ่ะ
ต้องตัด
อ่ะไป ต้องตัดคุณผู้ชมงั้นร้อน มาครับผม ตัวนี้แบบเหนียวหนึบนุ่มมากครับ ไม่ได้กินหมึกกระดองตัวใหญ่แบบนี้มานานมากนะคุณผู้ชมเพราะว่า เคยซื้อมาแล้วทีไรมันแบบมันไม่สดอ่ะมันออกเหม็นมีกลิ่นนะคุณผู้ชมผมเลยไม่ค่อยกินแต่วันนี้ไปเจอสองตัวนี้แบบมันมาสดๆไงแล้วก็หัวไม่มี ก็เลยจัดมาเลยสองตัว นุ่ม มาแล้ว
นะพี่เกม กรอบ
อร่อยเนาะ โอ้โหดูดินี่อุ่นไว้คุณผู้ชมครับ เป็นไง
กินไปกินมา
นุ่ม
มันนุ่มแล้วแบบ
นุ่มหนึบ
กรอบอะ อร่อยพี่เกม
นานทีนะจะเจอไอ้หมึกกระดองอร่อยแบบนี้
ใช่
ส่วนมากจะเจอแบบมีกลิ่นแล้วคุณผู้ชม
ผมว่าอันนี้น่าจะสดมาก
<laughs> ผมเลยไม่ค่อยซื้อมาพักหลังเนี่ย นี่ตัดแบบนี้ นี่
แล้วนี่เราย่าง เรากินตอนที่มันกำลังพอดีพอดีด้วย
ใช่
มันอร่อย
โอ้ยร้อน แต่ร้อนแบบนี้ ทีแรกว่าจะจุสดแล้ว
สุดๆเลยเด้อ
อ้าวนนท์ไหวไหมล่ะนนท์ชอบของดิบอะ
อันนี้หนักกว่าตับนะ
หมึกดิบไงเป็นไงล่ะ
ถ้าเป็นที่แบบข้างทะเลผมกล้ากินอยู่เพราะว่าอันนั้นมันยังสดอยู่ไง
อ๋อ
แต่ที่ไม่รู้มันตายมากี่วันแล้ว
นี่เอา ผ่าให้แล้ว มาคุณผู้ชม อันนี้กรอบสุดไอ้ตรงปีกมันเนี่ย
คำเบลอ
ที่สำคัญ น้ำจิ้มของเรามีถั่ว
ฮะ
มันเลยมัน
อร่อยมากน้ำจิ้มอันเนี้ย ผมชอบมากเลยแม่อยากกินแบบนี้ทุกวันอ่ะน้ำจิ้มอ่ะ
น่ะ
เขาตัดใส่เนาะซื้อเขาตัดใส่โอ้โหเขาทาเลย
ต้องไปซื้อ ไก่อีกเจ้านึงแล้วก็ปลาอีกเจ้านึงมาผสมรวมกันแล้วมั้งเนี่ยถึงจะอร่อยแบบเนี้ย
น้ำจิ้มสูตรลับ
อันนี้สูตรลับผสมกันอ่ะ
ให้เกมลองกินแบบไม่จิ้ม หอมมาก ตรงนี้นุ่มมากเลย
เนี่ยนะ
ใช่ ร้อนร้อนพี่เกมค่อยๆกัดอันนี้ร้อนกว่า
อร่อยคุณผู้ชม
แต่ผมชอบปีกมากกว่าปีกมันกรึบกว่า นุ่ม
อืม
หมึกกระดอง
นี่อันนี้อร่อยสุดละที่เคยกินมา
น้ำจิ้มมันโอเค
โอ้โห ร้อนนะนนท์ มันจะแตกไหมแก้วอ่ะ
แก้วมันแตกง่ายๆหรอก
เดี๋ยวพี่จับให้ เราคุยกันไหม
นี่
อ้าวเทกลับไง
ฮะหาถั่วหาถั่ว นี่
กรอบไหม กรึบกรึบกรึบเลยปีกอ่ะ นี่
สุดยอด
ส่วนนี้นุ่มคุณผู้ชมนี่ส่วนนี้นุ่มมาก ครับผม
กรอบเวอร์ เลย นุ่ม มาข้าวเหนียวเลย
เหงื่อแตกคุณผู้ชม
นั่งหน้าเตาด้วยกินน้ำจิ้มเห็ดด้วย
ร้อน หน้าใจอึ้งหลึง
ผมไปโรงเรียนมาด้วย เหงื่อนี่เต็มหน้าเลยตอนเย็น
ไม่เป็นไรเนาะ ถึงแม้จะอืด
แต่ก็อืดปืดนะจ๊ะ
แต่ก็ โอ้โห นิ่ง นิ่งกว่าอืดอีกอ่ะคุณผู้ชมอืดปืดอ่ะ
<laughs> แต่ก็อะไรอย่างนั้นนะ แต่ก็ลองเนี่ย
รอมันป้าตัวเหี่ยว
หมึก อร่อยมาก มันไม่เหนียวนะ มันนุ่ม
ไม่เหนียวมันตัวใหญ่ รอมันแห้งกว่านี้ดิ รอมันแห้งกว่านี้มันจะเหนียว
ใช่ ย่างมันมาน้ำมันไม่อยู่แล้ว หมึกย่าง หมึกอร่อยแต่น้ำจิ้มไม่อร่อยนี่คือจบเลยนะต้องไปคู่กัน
เหมือนคนสวยคู่กับคนหล่อไหม
ใช่
สุด
เดี๋ยวไปอวย
ไม่สุดหรอก มันอยู่ที่ความแบบ รักกันมากกว่าแต่คนต่างรักกันนี่แหละสุดมาก
อันนี้เรารักข้าวไฟเดียว
กินหมึกเดี๋ยวพูดเยอะ
น้ำตาแทบไหล
มาคุณผู้ชม ชวนคุณผู้ชมอย่างวันเนี้ย
ยังเลย
ยังเหรอ รีบกินไปจัดไปไหนอะ
หิว แต่เราคนหิวผมก็หิว
ไม่ต้องเป่า
ฮะ
ไม่ต้องเป่า
ผมไม่อยากเหงื่อพอง วันนี้ผมว่าอิ่มชัวร์
ตัวเดียวอิ่มอ่ะคุณผู้ชม
มันเยอะมากเหมือนเรากินข้าวเหนียวเลยฮะ
ไปแรกกล่าวว่าคนละตัว
ใช่ ดูอย่างนี้มันบางๆนะพี่เกมหั่นเข้าไปนี่แบบหนาเป็นมิลเลย
ดูแบบนี้ตัวเล็ก จริงๆตัวเริ่มเทิมอ่ะเกือบ1 โลอ่ะคุณผู้ชมตัวนึงอ่ะ
นี่มันเริ่มหดแล้ว
มันหดนะ
มันก็ย่างเริ่มนานขึ้น เมื่อกี้ตัวใหญ่มากประมาณนี้
นี่ตัวทำไมอ่ะ คุณผู้ชม
เก็บไว้กิน
กินตอนไหน
เก็บไว้กินตอนนี้หิว นะไม่อยากให้น้ำจิ้มชุดนี้หมดไปอร่อยมาก
อร่อย แต่ผมว่า ยิ่งแบบ ปิ้งนานไปมันความหอมไม่มากขึ้น
ก็ เรากินแบบมันจิ้มมันจะได้กินปลาหมึกเลยได้กลิ่นปลาหมึก เมื่อก่อนผมรู้สึกว่าปลาหมึกมันไม่ค่อยมีรสชาตินะแต่เดี๋ยวนี้แบบลองชิมไปชิมมาแล้วแบบมันมีรสชาติอยู่
วันนี้ก็ย่างกินชิวๆคุณผู้ชมครับผม ไม่รู้กินอะไรครับแต่ละวัน
มีปัญหากับเรื่องกิน
มันไม่ค่อยหิว อายุเท่านนท์นี่กำลังวัยเจริญอาหารนะคุณผู้ชมอายุผมแล้ววัยมันไม่ค่อยกินอะไรแล้วไม่ค่อยหิวอะไรละ
เริ่มแก่
กินหมดฮะ
ป่าเริ่มเข้าสู่วัยทำงานเลย <laughs> อะไรอ่ะ
บอกว่าผมเริ่มแก่คุณผู้ชม
ไม่ได้พูด
หนังหน้าผมกับหนังหน้านนท์นี่เท่าๆกันอะ
เอาแบ่งทำไมผมชิ้นไปเลยนี่
เลยนะ กินให้หมด อ๋อ
<laughs> ร้อน เนี่ยแล้วก็บอกมันร้อน <laughs> กินยากตรงร้อนเนี่ย
ร้อนเขาก็ มีกระเซ็บในการกินด้วยไหม
กินเลยเหรอ
อร่อย
น้ำจิ้มเหลือ
น้ำจิ้มผมจะหมดแล้วคุณผู้ชมผมจะได้น้ำจิ้มมากเลย
ใส่น้ำปลาคือ
บอกภาษาน้ำปลา อันนี้เขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วไง
มันจะไม่มีความเข้มข้น
โอ้คุณผู้ชมครับผมเหลือหนึ่งตัวเลยกินได้หมดทีแรกกะว่าจะกินคนละตัวนะเนี่ย
โอ้โหกระเพาะไอหยัดเข้าไปจะได้เนี่ย
บอ ที่แรก กะว่ามันตัวเล็กขนาดนี้เรากินหมดนะคุณผู้ชม
มันแน่น
แล้วทำไมมัน
คุณผู้ชมเห็นตัวแบบมันเล็กขนาดดูความหนาดูความหนานี่
เยอะจัง <laughs> เออใช่ใช่
เฮ้บุนี่ นี่
มันหนาจริงใช่ครับผม
หนามาก
แล้วมันแบบ มันมีความแข็งมีความนี่ด้วยเนาะมันไม่ใช่อาหารอ่อนนะมันเลยทำให้เราอิ่มเร็วไม่เป็นไรเหลืออีกหนึ่งตัว
แสบปากเลยพี่เกมเอาน้ำจิ้มมาไป
ตอนกลางคืนยังมีครับคุณผู้ชม ว่าตอนกลางคืนผมทำงานเนาะ
ตับดิบพูดแล้ว
นนมากินตับดิบอย่างเดียวอ่ะ มันกินชอบกินของสด โอเคครับผมวันนี้ก็มาย่างหมึกกระดองนะครับผมกินนะครับ วันนี้ก็จัด2ตัวเลยนะครับผม
แซ่บ
ไม่ได้หมักอะไรเลย ตัวขาวๆเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็
เพียวๆเพียวๆ
กินกับน้ำจิ้ม เด็ดเลยนะครับผมในคลิปนี้ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องนวัดดอยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ